อ่าครับ มีพามาชม ว่านอีกชนิดหนึ่งซึ่ง เป็นที่นิยมปลูก เลี้ยงไว้ในบ้านเรือนหรือว่าร้านค้านะครับ เสน่ห์จันทร์เขียวครับ เสน่ห์จันทร์เขียวก็เป็นว่านเป็นว่านตระกูลเสน่ห์จันทร์เนาะ มีเสน่ห์จันทร์เขียวจันทร์ แดง จันทร์ขาวนะครับแล้วก็จันทร์มหาโพธิ์ครับ ตามตำราโบราณนะครับ ก็จะมีก็จะมี ก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าสมัยใหม่ก็จะมี เดี๋ยวมีตั้งชื่อแปลกๆขึ้นมาอีกเสน่ห์จันทร์นาคเสน่ห์เสน่ห์เสน่ห์จันทร์ อะไรนะเดี๋ยว มรกตอะไรสักอย่างครับ แล้วก็มีด่างมีอะไรผสมมาด้วยครับก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตลาดเนาะแต่ว่าถ้าตามตำรา ของคนโบราณมานะครับก็จะมีอยู่ เสน่ห์จันทร์เขียว จันทร์แดง จันทร์ขาวนะครับ แล้วก็จันทร์มหาโพธิ์นะครับมี มีสี่อย่างครับ ซึ่งเอ่อจันทร์มหาโพธิ์ก็จะออกสีเขียวๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ ใบจะ หนาแล้วก็ คล้ายๆคล้ายๆใบโพธิ์เป็นรูปหัวใจ ก็คล้ายๆกัน แต่ เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์จะมีกลิ่นหอมนะครับ ตามตำรานะครับ ตามตำราจะมีกลิ่นหอม ซึ่งต้นจริงๆผมก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันครับ ก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับเสน่ห์จันทร์ขาวอ่า เสน่ห์จันทร์ขาวก็จะหอมนะครับหอมหอมแรงหอมทุกส่วนทั้งรากทั้งใบทั้งดอก ทั้งหัวนะครับหอมหมดเลยครับ แต่เสน่ห์จันทร์เขียวกับจันทร์แดงนี่ก็ นอกจากจะเอามาขยี้ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนิดๆนิดเดียวเองครับ ก็นิยมเป็นว่านที่นิยมปลูกไว้กับ บ้านเรือนเนาะ บ้านเรือนร้านค้าก็ ชื่อก็ดีอยู่แล้วครับเสน่ห์จันทร์ ก็ เวลาปลูกก็ปลูก วันจันทร์นะครับวันจันทร์ข้างขึ้นนะครับ อืมแล้วก็มี คาถาเสกกำกับนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ เนี่ย ก็ถ้าเป็นว่านที่แบบว่าอย่าง เพชรนารายณ์หรือว่าสอนนารายณ์เนี่ยแล้วก็ พวก นาจังงังพวกอะไรเงี้ยก็จะมีคาถาอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวกติปิโสอะไรเงี้ยครับอืม ท่องติปิโสกำกับตอนรดน้ำข้างขึ้น ก็ถ้าแบบว่าเป็นว่านที่ ให้คุณทั้งมหาอำนาจเดชนะครับฤทธิเดชนะครับก็ ส่วนมากก็จะเป็น ท่องคาถาอิติปิโส กำกับนะครับ อ่านี่ครับ ก็พาเพื่อนมาชมเสน่ห์จันทร์เขียวนะ ก็ หลักหลักการนะครับก็ เนี่ยครับดิน ก็ต้องใช้ดินที่ว่าสะอาดนะครับก็ งดเว้นพวก มูล วัวควายอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ เอ่อกาบมะพร้าวพวกกาบมะพร้าวพวกอะไรพวกเนี้ยครับ มีคนโบราณที่เขาถือเขา เวลาปลูกว่านเนี่ยก็ดินก่อนปลูกเนี่ยเขาเขาก็จะเตรียมดินนะครับก็เอาดิน สะอาดสะอาดนะครับ เป็นดินที่สะอาดแล้วก็เอา มาตากน้ำค้างคืนนึงนะครับต้องผ่านการตากน้ำค้างคืนนึง แล้วถึงจะมา ลงกระถางนะครับอืม ลงกระถาง แล้วก็ พอปลูกเรียบร้อยแล้ว ตอนเลี้ยงว่านนี่ก็ เขาให้ไว้ที่สูงนะครับว่าน ว่านว่านต้องไว้ที่สูงเพราะว่าว่านทุกชนิดนะครับของคนไทยนะครับก็จะมี เทวดาหรือว่าเทพนะครับ รักษาดูแลปกปักรักษานะครับ ก็ ควรที่จะตั้งเขาไว้ที่สูงนะครับก็จะเป็นการเหมาะสมนะครับ ก็อันนี้เป็นเคล็ดลับของคนโบราณนะครับตามตำรานะครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ พูดเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็ สิ่งที่พูดมาก็นำมาจากตำราโบราณนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ